ต้อนรับนะครับบูธบ้านเชียงสงนะครับบ้านเชียงสงตำบลเมืองนิลอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อปไทยนะครับจากบ้านเชียงสงครับยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ไทยแลนด์ประเทศใหญ่นะครับบ้านเชียงสง
เป็นสส
ครับ
จุกะจุกะ จุกะแซมไซ
Hello
จุกะจุกะ เออเลย เออ
Welcome to Thailand Station.
ไฮไฮไฮ อินเดียอินเดีย อินเดีย
Hello India, welcome, welcome
อินเดียอินเดีย
ต่อไป Hello Italy, Hello
อิตาลีอู้ ให้ชุดเรา
ครับ Hello Italy
<laughs>
สวัสดีสบายดีล่ะ
อิตาลี เออเท้าเท้าเท้า
เม็กซิโก
สบายดี <laughs> เออ
Welcome, welcome Mexico
โอ้โอ้
ตัวโซฟี
โอ้เท่โอ้ โอ้เท่เท่
กันกับ
<laughs> สวัสดีครับ เออ โอ้ชุดเท่บ้าครับชุดเท่บ้า สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
Welcome Poland.
โอ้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  โปแลนด์โอ้น่ารักมากโปแลนด์โปแลนด์
Beautiful.
โอ้โปแลนด์โอ้
Welcome, welcome. สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
โอ้
รัช
นี่ไงต้องแต่งแบบนี้เจอคัก เออเฮ้ย
อ้าวยินดีต้อนรับนะครับขบวนต่อไป ขบวนสงกรานต์ไทยนะครับอ้าวป้าป้าเดี๋ยวรอขบวนข้างหน้าไปก่อน
เต็มเต็ม โอ้ว่าจะถ่ายรูปแล้ว
ไกลมากเลยนะครับตอนนี้
วนยาวมากนะครับอันนี้ สงกรานต์บ้านเรา อ๋อสงกรานต์บ้านเราโอ้ยนั่งหน่อยนั่งหน่อยเว้ยนั่งงามหน่อย เอ้
ขอเสียงหน่อยครับ อีกครั้งที่ครับดังๆ
โอ้หิว <laughs>
เยี่ยมมากตบมือให้ตัวเอง
สวัสดีครับเสียงไทยนะ
ในสงกรานต์นะครับประกาศ
เสียง
จากยูเนสโกนะครับให้ประเพณีสงกรานต์ไทยเป็นมรดกโลกประเภทจับต้องไม่ได้
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ นี่มีวายเนี่ย พาวัวเดินด้วย
ใช่ไหมวะไม่ใช่ ครับเอาขอเสียงส่งท้ายอีกที
โอ้ยหิว
ไป โรงเรียนประสาท
สวัสดีครับ
ขอเสียงหน่อย
มา เดี๋ยวมาเด้อ
และโอ้โห บึกบึกล่ำล่ำสุรินทร์ถิ่นเลือดศิลปะมวยไทยขอเสียง้
โอ โอ้มวยไทยมวยไทย
อาหนุ่มๆขอเสียงหน่อยเร็ว โอ้ยไม่มีเสียงเลย1 2 3ไม่เข้มแข็งเลย1 2 3คนก็บ้าตามกูเนาะ ครับและนักเรียน
อันนี้ศิลปะมวยไทยนะครับได้ขึ้นเวทีด้วยครับเดี๋ยวไปดูเดินครับ
ศิลปะแม่ไม้มวยไทยจากโรงเรียนประสาทวิทยาคาร
แสดงโชว์
เยี่ยมมากตบมือหน่อยเลย
ดีมีมวยไทยครับเดี๋ยวได้ขึ้นเวทีกันครับ
ครับแม่ไม้มวยไทยจากโรงเรียนประสาทวิทยาคารอันนี้คือบูธของบ้านเชียงสงนะลูกวันที่ 17 ถึง 19 ไปเที่ยวงานเฉพาะเชียงสงนะ
ป้า สวัสดีครับ
ครับ ขบวนมวยไทยสีแดงตามด้วย แม่ไม้มวยไทยสีน้ำเงินนะครับขอเสียงปรบมือให้น้องัๆด้วยนะครั
สวัสดีคร บ โอ้
บ
ยนักมวยเดี๋ยวต้องไปดู
น้องๆจากโรงเรียนอะไรนะลูกโรงเรียนไหนเนี่ย โรงเรียนประสาท
อู้ ศาสตร์ธรรม
เรียนประสาทเปล่า เอาขอเสียงหน่อย1 2 3สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ สู้ไม่สู้ เก่งมากเลยครับเก่งมากเลยน้องๆเยี่ยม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  เดินหน้าไปเลยนะครับเดินหน้าไปเลย